สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง It's more interesting อ่ามาดูเรื่องที่ สอง ที่เราจะเรียนกันวันนี้ Comparative adjective นะคะอ่า comparative adjective นะคะ แปลว่าการเปรียบเทียบขั้นกว่าอ่าคำว่า adjective แปลว่าคำคุณศัพท์ หมายถึงคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนามหรือสรรพนาม เพื่อขยายสรรพนามต้องอยู่หลังตลอดไปนะคะ เพื่อบอกให้รู้ว่าลักษณะคุณภาพหรือคุณสมบัติของคำนาม หรือคำสรรพนามนั้นเป็นอย่างไร อย่างเช่น อย่างเช่นคำศัพท์ short อ่า short แปลว่า เตี้ยหรือสั้น tall tall แปลว่า สูง young young แปลว่า อายุน้อย old old แปลว่า อายุมาก new new แปลว่า ใหม่ useful useful แปลว่า มีประโยชน์ exciting exciting แปลว่า น่าตื่นเต้น คำนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ อ่ามาดูการเปรียบเทียบขั้นกว่ากฎการเปรียบเทียบนะคะกฎการที่เราจะเปลี่ยนเป็นขั้นกว่าจากคำศัพท์ธรรมดา หรือคำศัพท์ที่เป็น positive adjective เราจะเปลี่ยนเป็นประโยคการเปรียบเทียบแบบขั้นกว่าอ่ามาดูกฎข้อที่ หนึ่ง adjective ที่เป็นพยางค์เดียวให้เติม er ข้างหลังคำคุณศัพท์ในขั้นกว่านะคะ ข้อที่ สอง adjective ที่เป็นพยางค์เดียว มีสระตัวเดียว ให้เพิ่มพยัญชนะตัวท้ายอีกหนึ่งตัว แล้วจึงเติม er ข้างหลังคำคุณศัพท์ในขั้นกว่านะคะ มากฎข้อที่ สาม adjective หรือคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยนเป็น i แล้วเติม er ข้างหลังคำคุณศัพท์ในขั้นกว่า กฎข้อสุดท้ายกฎข้อ สี่ adjective ที่มีหลายพยางค์หรือ สองถึงสาม พยางค์ขึ้นไป ให้เติม more ข้างหน้าคำคุณศัพท์ในขั้นกว่านะคะมาดูวิธีการเปลี่ยนคำศัพท์จากคำศัพท์คำคุณศัพท์ธรรมดาให้เป็นคำคุณศัพท์ขั้นกว่านะคะมาดูคำแรก short short แปลว่าอะไรเมื่อกี้เตี้ยหรือสั้นใช่ไหม เปลี่ยนเป็นขั้นกว่า ถ้าเราเปรียบเทียบเป็นขั้นกว่า เติม e เติม er เข้าไป อ่านว่า shorter shorter แปลว่าสั้นกว่า อ่า ต่อไป tall tall แปลว่าอะไรเมื่อกี้ สูงใช่ไหม สูงเติม er เข้าไปข้างหลังคำคุณศัพท์ อ่านว่า taller taller แปลว่าสูงกว่า อ่า ต่อคำต่อไป young young แปลว่าอายุน้อยใช่ไหม เมื่อเราเติม er เข้าไปอ่านว่า younger younger แปลว่าอายุน้อยกว่า อ่าคำศัพท์ต่อไป old old แปลว่าอายุมากใช่ไหม หรือเก่าหรือแก่ใช่ไหมอ่า เติม er เข้าไปอ่านว่า older older แปลว่า อายุมากกว่า หรือแก่กว่า เก่ากว่า อ่าคำต่อไป new new แปลว่า ใหม่ อ่า เติม er เข้าไป อ่านว่า newer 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 แปลว่า ใหม่กว่า อ่า มาดู useful คำว่า useful มีกี่พยางค์สองพยางค์ใช่ไหม ถ้ามากกว่าสองพยางค์ขึ้นไป ให้เติมอะไร เติม more ข้างหน้าคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์คำว่า useful ห้ามเติม er ใด ๆ ทั้งสิ้น ให้เติมแค่คำว่า more ข้างหน้า เห็นไหม m o r e อ่านว่า more more useful แปลว่ามีประโยชน์กว่า อ่าคำต่อไป exciting exciting แปลว่าอะไร แปลว่า น่าตื่นเต้นใช่ไหมอ่า เติม more เข้าไปข้างหน้า exciting อ่า more exciting แปลว่า น่าตื่นเต้นกว่า นะคะ ค่ะให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียน หนังสือภาษาอังกฤษของเราไปที่หน้า ยี่สิบหก Open your book at to page twenty-six twenty-six อ่า แบบนี้นะคะ อ่า twenty-six อ่าเปิดไป เปิดยางอ่า look at the picture. อ่าดูรูปนะคะ อ่า รูปคนนี้ เห็นแคโรไหมคะ แคโร แคโร แล้วเขามีอะไร age year age year น่าเป็น น่าจะเป็นอะไร อายุใช่ไหม อ่า คนนี้ชื่อ I I อายุเท่าไหร่ ten years ten years อายุสิบปี อ่า มาดูอันนี้ dad dad แปลว่า ไม่รู้เขาชื่อ dad หรือพ่อนะคะ dad อ่า กับ Lisa Lisa เขาน่าจะวัดอะไรกันเนี่ย ที่วัดคืออะไร อ่า ส่วนสูงใช่ไหมอ่า คุณพ่อสูงเท่าไหร่ one hundred seventy centimeters อ่าร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ ส่วนลิซ่าล่ะ one hundred fifty centimeter แปลว่าเขาสูง ร้อยห้าสิบเซนติเมตร อ่า มาดูภาพนี้ อ่า มีชิงช้ากับชิงช้าสวรรค์ใช่ไหม A swing a swing เราเรียนไปแล้ว a swing แปลว่าชิงช้า ส่วน a Ferris wheel a Ferris wheel แปลว่าชิงช้าสวรรค์ อ่า มาดูภาพถัดไป อ่า a dictionary a dictionary แปลว่าพจนานุกรมแบบหนังสือ อ่า next a talking dictionary a talking dictionary แปลว่า พจนานุกรมอิเล็กทรอนิกส์ อ่า พจนานุกรมอิเล็กทรอนิกส์ At the last picture a red car a red car อ่า เป็นรถสีแดงนะคะ รถยนต์สีแดง a green car อ่า รถยนต์สีเขียวนะคะ อ่า มาดูคำคุณศัพท์ ที่กำหนดมาให้ เห็นไหมคะ shorter อ่า taller younger newer more useful more exciting อ่า เมื่อกี้เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนคำคุณศัพท์เป็นขั้นกว่าไปแล้ว อ่าจำได้ไหม shorter แปลว่า สั้นกว่า เออ taller แปลว่า สูงกว่า younger แปลว่า อายุน้อยกว่า newer แปลว่า ใหม่กว่า more useful แปลว่า มีประโยชน์กว่า more exciting แปลว่า น่าตื่นเต้นกว่า อ่า อ่ามาดูประโยคการเปรียบเทียบขั้นกว่ากัน มาดูในภาพ ภาพเขาพูดถึงอะไร เขาน่าจะพูดถึงส่วนสูงใช่ไหมเออ ส่วนสูงของ Dad กับลิซ่าใช่ไหมอ่า มาดูประโยค Dad is taller than Lisa อ่า Dad เป็นประธาน subject อ่า is is เป็น verb to be ตามด้วยการเปรียบเทียบขั้นกว่า คำคุณศัพท์ที่เปรียบเป็นขั้นกว่า แล้วตามด้วย than แล้วก็ตามด้วย Lisa หรือกรรม อ่า Dad Dad is taller than Lisa แปลว่า พ่อสูงกว่าลิซ่านั่นเอง อ่า มาดูประโยคต่อไป Lisa is shorter than Dad. Lisa is shorter than Dad แปลว่า ลิซ่าเตี้ยกว่าพ่อค่ะ อ่า มาดูภาพที่สองเขาน่าจะพูดถึงอะไร Carol กับ I อ่ะ Carol กับ I เขาน่าจะพูดถึงอายุของทั้งสองคนนี้ใช่ไหมอ่ามาดูประโยค Carol is younger than I อ่า Carol เป็นประธาน is เป็น verb to be อ่า younger than อ่าเป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่าคำคุณศัพท์ที่เปรียบเทียบเป็นขั้นกว่า younger than I อ่าแปลว่า Carol อายุน้อยกว่า I ใช่ไหมเอออ่าประโยคต่อไป I is older than Carol อ่า I is older than Carol อ่าตรงนี้ครูลืมเปลี่ยนสี เป็นสีแดงตัว O อ่า I is older than Carol แปลว่า I อายุมากกว่า Carol นะคะภาพต่อไปนะคะ เป็นอะไร car ใช่ไหม เป็นรถสองคัน a red car and a green car นะคะอ่ามาดูประโยค A green car is newer than a red car อ่า a green car เป็นประธานตามด้วย verb to be is newer เปรียบเทียบเป็นขั้นกว่าแล้ว ตามด้วย a red car อ่าตามด้วยกรรมอืมแปลว่า รถยนต์สีเขียวใหม่กว่ารถยนต์สีแดงนะคะอ่าประโยคต่อไป A red car older than a green car แปลว่ารถยนต์สีแดงเก่ากว่ารถยนต์สีเขียวนะคะ ดูจากภาพแล้ว ภาพถัดไปอ่าเป็น a dictionary อ่า a dictionary กับ a talking dictionary ประโยค A talking dictionary is more useful than a dictionary อ่าแปลว่า พจนานุกรมอิเล็กทรอนิกส์มีประโยชน์กว่าพจนานุกรมแบบหนังสือนะคะ The last picture the last picture อ่า a swing and a Ferris wheel อ่าชิงช้ากับชิงช้าสวรรค์ มาดูประโยค น่าจะเป็นใช้คำคุณศัพท์อะไร อันสุดท้ายแหละ exciting ใช่ไหม exciting อ่าอ่าดูประโยค A Ferris wheel is more exciting than a swing อ่าอ่า a Ferris a Ferris wheel เป็นประธานตามด้วย verb to be is อ่าแล้วก็ตามด้วยการเปรียบเทียบขั้นกว่า than a swing อ่าอย่าลืมคำว่า than นะคะ ประโยคอย่าลืมประโยคการเปรียบเทียบอย่าลืมคำว่า than การเปรียบเทียบขั้นกว่าอย่าลืมคำว่า than แปลว่าชิงช้าสวรรค์น่าตื่นเต้นกว่าชิงช้าแบบธรรมดาใช่ไหมชิงช้าสวรรค์มันน่าตื่นเต้นกว่าชิงช้าธรรมดา เพราะว่ามันเป็นไงสูงสูงนะคะ เพราะว่ามันสูง อ่ะครูก็ได้สอนการเปรียบเทียบขั้นกว่าจบไปแล้ว comparative adjective นะคะ อ่านักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้หากไม่เข้าใจหรือ stop stop เพื่อหยุดดูและหยุดเขียนตามหรือหยุดฝึกแต่งประโยคเองดูนะคะอ่ามาดูดู activity อ่าการบ้านที่หนูจะต้องทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า สี่สิบเอ็ด ข้อ E นี่หน้า สี่สิบเอ็ด หน้า สี่สิบเอ็ดไหน สี่สิบเอ็ด ข้อ E ข้อ E อยู่นี่นะคะ ข้อ E ข้อ E เขียนเติมคำคุณศัพท์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบขั้นกว่าลงในช่องว่างให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ นี่นะคะ ดูตามบนจอได้ค่ะ เขียนลงในหนังสือเรียนของเราเลยนี่เห็นไหมที่เขียน เขียนลงเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ครูก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย